สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมตรี ชัยณรงค์นะครับ ผมวันนี้ตีมีทุเรียนมาแนะนำครับ ต้องบอกว่า มันดึงดูดเย้ายวนใจมากเลยครับ ดูสิ นะครับ ผมได้ทุเรียนมาจากร้าน อุ้ย-อร ทุเรียนทองนะครับ ผม ต้องบอกว่าทุเรียนที่ร้านเนี้ย ร้านอุ้ย-อรเนี่ยนะครับ ผม เป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับ มีทั้งหมอนทองมีทั้งก้านยาว แล้วก็มีหลาย ๆ เกรดด้วยกันนะครับ ผมก็ ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเป็นทุเรียนเนื้อดีนะครับ ผมก็อยากจะ แนะนำให้พี่น้องนะครับ ได้เห็นว่ามัน สุดจริงๆ โอ้หอมด้วย หอมมากเลยนะครับ ผมแล้วก็พลูใหญ่มากๆนะครับ ผม เพจร้านอุ้ย-อรทุเรียนทองนะครับ หากใครสนใจที่จะสั่งทางเพจนะครับ ก็สั่งได้นะครับ หรือว่า ใครที่อยู่แถวๆกรุงเทพจะไปซื้อที่หน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็อยู่ที่เยาวราชนะครับ หน้าร้านอยู่ปาก ซอยเยาวพาณิชย์นะครับ ข้างๆกับร้านทองฮั่วเซ่งเฮงสาขา 2 นั่นเองนะครับ ร้านนี้เขาขายมา กว่า 30 ปีแล้วพี่น้อง นะครับ แต่จริงๆเขาเพิ่งจะมาเปิดออนไลน์นะครับ ขายออนไลน์แสดงว่า มีบริการสั่งออนไลน์แล้วก็ส่งถึงที่ มันดีอย่างนี้นี่เอง นี่เขาแพ็คใส่ลังโฟมมาให้ผมนะฮะ ดูสิสภาพ มันยัง สมบูรณ์ perfect 100% อยู่เลย นะครับ ผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่ง ลองสั่งมาทานดูนะครับ เฮ้ยของเขาดีจริงๆของเขาดีจริงๆครับ ผมไม่ได้จกตาเลยพี่น้อง ของเขาดีดีแล้วครับ ดีแท้ๆก็สมราคา นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่นั้น นะครับ พี่น้องลองโทรไปสอบถามหรือว่า กดเข้าไปที่ลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดให้นะครับ ผมที่ลิงก์ นะครับ ให้กันแล้วกันเนาะนะครับ ยังไงก็ ขอชิมก่อน นะครับ เรามาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ เอา แค่นี้ก่อนแล้วนะ ไอ้ยะ กัดเลยนะ แซ่บอีหลีสมคำเขาว่าเลยพี่น้อง อีหลี กรอบ ข้างนอก นุ่มข้างใน มันดี มันดีคือดี สำหรับผู้ใดสนใจนะครับผมทุเรียน เนื้อหนาๆเม็ดน้อยๆแบบนี้นะครับเนื้อหนาๆเม็ดน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็ พิมพ์ชื่อเพจไปได้ที่ร้านอุ้ยออน นะครับ ทุเรียนทองเยาวราชนะครับผมเพจอุ้ยออนทุเรียนทองเยาวราชนะครับ หรือว่าจะสั่งทางลิงก์นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้กันแล้วกันเนาะนะครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับทุเรียน อร่อยๆที่ร้านนี้ใครสนใจลอง กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็เข้าไปเลือกสั่งได้ มันสุดยอดอีหลีพี่น้องมูเจ้าต้องลองมูเจ้าต้องลอง ขอบคุณร้านอุ้ยออนด้วยนะครับ ขอบคุณร้านอุ้ยออนด้วยที่ส่งทุเรียนอร่อยๆมาให้ ชัยณรงค์ได้ลองทานอร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆโอ้มันขึ้นสวรรค์ เมื่อวานหลายบ่หลายพี่น้องแซ่บ ไปหาซื้อกินอีหลี สั่งเลย เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ บ๊ายบาย สั่ง